นี่ก็มีโยมอยู่คนหนึ่งเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ก็ได้เดินทางไปรับพระของขวัญจากหลวงปู่หลวงปู่ท่านมอบพระของขวัญให้ ท่านก็บอกกับโยมคนนั้นเนี่ยว่าเครื่องบินตกไม่ตาย ปัดฝุ่นกลับบ้านได้ แล้วท่านก็เคาะหัวไปทีหนึ่งเนี่ยทีนี้ โยมก็งงๆนะรับพระของขวัญมา ปรากฏว่าระยะเวลาผ่านไปไม่นาน โยมคนนั้นก็มีธุระต้องเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยโดยเครื่องบิน นั่งเครื่องบินไปปรากฏว่าไฟนั้นเนี่ยเครื่องบินเนี่ยตก เครื่องบินตกเนี่ยโอ้โห ตายทั้งลำเลย ปรากฏว่าโยมคนเนี้ยที่ได้ พระเครื่องเนี่ยนะรุ่นหนึ่งไปเนี่ยติดตัวไปเขาก็เล่าให้ฟัง นะว่า ในขณะที่เครื่องบินตกเนี่ยเขาก็เหมือนว่าหลับอยู่นะแล้วก็รู้สึกเหมือนมีอะไรนุ่มๆเนี่ยนะ ห่อร่างเขาไว้แล้วก็ตกลงมาตกลงมาเนี่ยผ่านไปเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงเนี่ยไม่รู้เสียงใครเนี่ยบอกว่าให้ตื่นให้ลืมตาเขาก็ ลืมตาขึ้นมาเนี่ยพอลืมตาขึ้นมาปรากฏว่าโอ้โหก็เห็นเศษซากเนี่ยกระเป๋าเดินทางเบาะเศษเครื่องบินเศษเลือดแขนขาเนี่ยโอ้โหกระจายกระจาย เต็มไปหมดเลยโยมคนนี้เขาลุกขึ้นมาสิ่งแรกที่เขาทำก็คือเอามือเนี่ยนะปัดฝุ่นที่ก้น ปัดฝุ่นแล้วก็ เดินกลับบ้านนี่เหมือนกับที่หลวงปู่ท่านบอกไว้เลยเนี่ยตอนที่มอบพระของขวัญให้โยมคนเนี้ยท่านบอกว่าเครื่องบินตกไม่ตาย ปัดฝุ่น กลับบ้านได้นี่นะที่ท่านบอกอย่างนี้ก็เพราะว่าท่านเห็นเห็นด้วยญาณทัศนะเลยว่าโยมคนนี้ในอนาคต จะประสบเหตุคือเครื่องบินตกแล้วก็จะปัดฝุ่นเดินกลับบ้านเนี่ยท่านก็เลยพูดในสิ่งที่ท่านเห็นนี่นี่คือ อานุภาพเนี่ยความศักดิ์สิทธิ์ของท่านผ่านพระเครื่องที่ท่านสร้างขึ้นมาแล้วก็มอบให้กับญาติโยมเนี่ยที่ได้มาทำบุญที่วัดปากน้ำในยุคนั้นความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่คือศักดิ์สิทธิ์มากๆท่านสร้างพระเครื่องที่ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาแล้วท่านก็ยืนยันเลยว่าใครที่พกติดตัวอุบัติเหตุก็ดีอาวุธยุทโธภัณฑ์อะไรต่างๆทำอะไรไม่ได้นี่ท่านพูดไว้เองเลย
ถ้าแม้ว่าเราได้พระของขวัญนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของเราแล้วแล้วก็ติดอยู่กับตัวเสมอเสมอตกน้ำก็ไม่ตายเรือล่มก็ไม่ตายรถชนรถทับไม่เป็นอันตรายทางนั้นถ้าเข้าสมรภูมิไปรบกับเขาก็ไม่ต้องหวั่นหวาดมีพระของขวัญแล้วอาวุธยุทโธภัณฑ์ทำอันตรายไม่ได้
ผู้ที่ผลิตพระเครื่องพูดแบบนี้มีเป็นเสียงออกมาเลยหลวงพี่เองก็ยังหาไม่ได้เลยว่าจะมีใครอีกไหมที่พูดชัดเจนขนาดนี้และมีไฟล์เสียงของท่านเองเลยพูดเองเลยขนาดพระปากน้ำรุ่นสี่เนี่ยหลวงปู่ท่านไม่ได้สร้างแต่ว่ามีผงของรุ่นหนึ่ง สอง สามเนี่ยนะมาใส่ในรุ่นนี้ปืนอาก้าเนี่ยอาวุธสงคราม ยิงไปเนี่ยนะโอ้โหยังไม่เป็นอะไรคือมันเกิดเหตุการณ์เนี่ยแย่งมรดกกันก็เลยไปจ้างมือปืนเนี่ยนะมายิงมือปืนใช้ปืนอาก้าเนี่ยอาวุธสงครามยิงถล่มไปที่รถกระบะในระยะไม่กี่เมตรยิงนะทะลุรถกระบะไปเลยในรถกระบะก็มีสองสามีภรรยาปรากฏว่าสามีเนี่ยตัวพรุนเลยแต่ว่าภรรยาเนี่ยโดนไปสี่นัดเสื้อทะลุสี่รูจุดที่โดนยิงเนี่ยเหมือนโดนยุงกัดไม่มีแผลอะไรเลยนี่คือปืนอาก้าที่ว่ายิงเหล็กเนี่ยนะเหล็กยังกระจุยเหล็กยังทะลุแต่ว่ามาโดนผิวหนังของมนุษย์ที่ใส่พระเครื่องรุ่นสี่ไม่เป็นอะไรหลวงปู่สดท่านมรณภาพไปแล้วหกสิบสามปีซึ่งยังพอมีหลักฐานบุคคลเรื่องราวให้เราได้เห็นแม้กระทั่งพระเครื่องของหลวงปู่ก็ยังอยู่แต่ก็ต้องยืนยันว่าเป็นของแท้เท่านั้นนะหลวงปู่สดเนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่บุคคลในโลกที่พิสูจน์คำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่องบุญบาปกฎแห่งกรรมนรกสวรรค์ได้ตามพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกก็คืออักษรแต่จะหาคนที่บรรลุธรรมและพิสูจน์คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแบบนี้ได้ในโลกนี้ยากมากๆแล้วท่านพูดไว้ชัดเลยนะว่านรกสวรรค์เนี่ยมีจริงท่านไปมาแล้ว
ไปนรก สี่ร้อยห้าสิบหก ขุมไปตรวจนรกดูได้ตลอด เมื่อไปถึงสัตว์นรกแล้วหรือจับมือจับแขนของสัตว์นรกนั้นไต่ถามก็ได้
เพราะฉะนั้นหลวงปู่สดถือเป็นพระรูปหนึ่งที่ชาวพุทธทั้งโลกเนี่ยควรจะต้องมารู้จักท่านมีความสำคัญตรงที่ว่าท่านเป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเป็นพระที่บรรลุธรรมได้ตามที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านได้บรรลุ และก็สามารถพิสูจน์คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีในพระไตรปิฎกไม่ว่าจะเป็นนรกสวรรค์กฎแห่งกรรมการระลึกชาติ ในโลกนี้จะมีสักกี่คนที่พิสูจน์เรื่องนรกสวรรค์กฎแห่งกรรมได้ชัดเจนแบบหลวงปู่สดจันทสโรและก็มีหลักฐานยืนยันชัดเจนถึงการที่ท่านสามารถทำได้และท่านยังได้สั่งสอนลูกศิษย์ไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นฆราวาสเนี่ยให้เข้าถึงธรรมจนสามารถพิสูจน์คำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่องนรกสวรรค์กฎแห่งกรรม ตามท่านได้เพราะฉะนั้นหาได้ยากมากๆที่จะมีพระผู้บรรลุธรรมและมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ชัดเจนสถานที่ที่หลวงปู่สดท่านบรรลุธรรมก็คือวัดโบสถ์บนบางคูเวียงจังหวัดนนทบุรีในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเมื่อหนึ่งร้อยห้าปีที่แล้วย้อนเวลากลับไปในวันนั้นท่านได้ตั้งใจสละชีวิตโดยที่ท่านเนี่ยคิดว่า เราบวชปฏิบัติธรรมมาเนี่ยสิบสองปีแล้วไม่เคยหยุดปฏิบัติธรรมเลยแม้แต่เพียงวันเดียว ธรรมะของจริงของแท้ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้เรายังเข้าไม่ถึง วันนี้แหละเราจะเอาจริงเสียที เมื่อคิดได้ดังนั้นในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ ปี สองพั พันสี่ร้อยหกสิบ ณ วัดโบสถ์บน จังหวัดนนทบุรี ท่านจึงตั้งจิตอธิษฐานว่า
ถ้านั่งลงไปครั้งนี้ ยังไม่เห็นธรรม ที่พระพุทธเจ้าทรงเห็น จะไม่ยอมลุกขึ้นจากที่จนตลอดชีวิต
จะหาพระที่บวชตลอดชีวิต คือสละชีวิตทางโลก แล้วมาบวช แล้วก็มาสละชีวิตตัวเองอีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะเข้าถึงธรรมะที่แท้จริงในโลกนี้ไม่รู้จะไปหาได้ที่ไหนแล้ว และในคืนนั้น จิตของท่านได้รวมหยุดนิ่ง อยู่ในศูนย์กลางกายภายในตัวท่าน ทำให้ท่านได้เข้าถึงธรรมะที่แท้จริง แบบเดียวกับที่พระพุทธเจ้าและพระอรหันตุทุกพระองค์ได้บรรลุ หลวงปู่สดจึงเป็นบุคคลที่ยืนยันคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุคคลหนึ่งที่ชัดเจนที่สุด ท่านได้ยืนยันหลายสิ่งหลายอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอน เรื่องตายแล้วไม่สูญ กฎแห่งกรรม บุญบาปนรกสวรรค์มีจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่นิทาน คือถ้าไม่มีบุคคลอย่างท่านเข้าถึงจริง และมายืนยัน จะมีสักกี่คนที่เชื่อเฉพาะข้อความในพระไตรปิฎก คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สุดท้ายก็จะกลายเป็นแค่นิทาน แล้วคนที่จะปฏิบัติจนบรรลุธรรมได้จริงๆ ก็อาจจะสูญหายหมดไปแล้ว หลวงปู่สดจึงเป็นบุคคลที่บรรลุธรรมได้จริงๆ เปรียบเสมือนบุคคลที่เป็นแสงสว่างที่สุดของโลกใบนี้ เพราะอะไรก็ไม่เท่ากับการที่ได้เข้าถึงของจริง ได้บรรลุธรรมจริงๆ ไม่มีอะไรทำให้ศาสนาพุทธตั้งมั่นในผืนแผ่นดิน แล้วก็ในโลกใบนี้ เท่ากับการที่มีบุคคลที่ได้เข้าถึงธรรมะ ได้บรรลุธรรมจริงๆ ไม่มีอีกแล้ว เพราะพอเข้าถึงก็สามารถสอนคนอื่นให้เข้าถึงได้อีก เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้า ขนาดต่อให้เกิดไปเจอพระพุทธเจ้าด้วยตัวเอง ท่านก็บอกว่าไม่ต้องเชื่อ เพราะคำพูดนั้นเนี่ยออกจากพระโอษฐ์ของท่าน ออกจากปากของท่านก็ยังไม่ต้องเชื่อ แต่ให้เชื่อเพราะได้ลงมือพิสูจน์ด้วยตัวเองเท่านั้น หลวงปู่สดจึงเป็นบุคคลที่ลงมือพิสูจน์คำสอน และพิสูจน์ได้สำเร็จบรรลุธรรมได้จริง ไม่มีอะไรที่จะยิ่งไปกว่านี้อีกแล้ว ในคำสอนของพระพุทธเจ้า สิ่งที่หลวงปู่สดท่านได้บรรลุท่านเรียกว่าธรรมกาย ธรรมกายจึงหมายถึงการบรรลุธรรมที่แท้จริงของพระพุทธเจ้าและพระอรหันตุทุกพระองค์ มีหลักฐานปรากฏในพระไตรปิฎกว่า ดูก่อนวาเสฏฐะ คำว่าธรรมกายนี้เป็นชื่อของตถาคตแล พูดง่ายๆว่าธรรมกายเป็นคำที่สูงส่งมากๆ ธรรมกายจึงหมายถึงคำที่ใช้เรียกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์รวมเรียกว่าอะไร เรียกว่าธรรมกาย เพราะธรรมกายคือตัวตนของพระพุทธเจ้า คือการบรรลุธรรมที่แท้จริง จึงเรียกว่าธรรมกาย นี่คือเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สดวัดปากน้ำที่เกิดขึ้นจริงกับคนในยุคปัจจุบันจริงๆ หลวงปู่สดคือผู้ที่ค้นพบคำสอนดั้งเดิมที่แท้จริงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะรู้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์เนี่ยสอนอะไร ดีที่สุดคือบุคคลนั้นต้องบรรลุธรรมเอง หลวงปู่สดท่านจึงเป็นหลักฐานและเป็นพยานในคำสอนดั้งเดิมที่แท้จริงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ที่พิสูจน์คำสอนของพระพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกได้อย่างแท้จริงคนหนึ่งเลย หรือเพิ่มเพื่อนในไลน์ที่ลิงก์ด้านบนวิดีโอนี้ เพื่อรับการแจ้งเตือนสวดมนต์นั่งสมาธิในทุกๆวัน